สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครเวสตี้นะครับ จริงก็ ควรจะรีวิวเร็วกว่านี้ มากๆเอ่อควรจะรีวิวได้ได้สักทีนานแล้วนะตัวละครนี้ ผมก็ด้วยช่วงนี้ติดเกม Maple Story นะครับ แล้วก็ หลายๆอย่างไม่ได้ทำคอนเทนต์สักทีนะ มา เริ่มกันเลยครับ ตัวละครเวสตี้เป็นธาตุน้ำนะครับ ปืนที่ใช้จะเป็นเครื่องยิงจรวดหรือ Rocket Launcher นะโดยที่ความจุกระสุนอยู่ที่ หก นัดนะครับ เวลา reload สอง วินาทีทำ damage ได้ หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเวลาชาร์จอยู่ที่ หนึ่ง วินาที แล้วก็ชาร์จเต็ม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ damage แกน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกตินะครับ เป็น role Attacker แล้วก็สังกัดเอลิเซียนนะครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่ มีบทบาทในการไต่หอเอลิเซียน เพราะว่าเป็น ดี พี เอส แทบจะเรียกได้ว่าตัว เดียวเลยมั้งที่ทำ damage ได้ดีในเอลิเซียนณเวลานี้นะครับ ที่มันจะทำ damage ได้ทุกระยะนะ ไม่ไม่ใช่เป็น shotgun หรืออะไรเงี้ยนะ แล้วก็ ลง raid boss ก็ได้ประมาณหนึ่งด้วยนะครับ มาดูกันที่ skill นะ skill หนึ่งนะครับ จะเป็น skill เปิดใช้งานเมื่อโจมตีด้วยชาร์จเต็มนะครับ ใส่เป้าหมายส่งผลกับตนเองนะ ส่งผลให้ระยะระเบิด กว้างขึ้นนะครับ ผมขออิง skill ตามเลเวลสิบไปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สิบวินาที ต่อมา skill ที่สองนะ skill ที่สองจะเป็นเปิดใช้งานเมื่อใช้ burst skill นะครับ ส่งผลกับตนเอง อันนี้จะมีลำดับขั้นด้วยนะครับ ก็คือ ใช้หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งจะมี buff ที่ต่างกันนะครับ โดยที่ใช้ครั้งแรกเนี่ยจะส่งผลให้ buff ชื่อว่า สัญชาตญาณเอาตัวรอดนะครับ ระดับหนึ่ง เพิ่มพลังโจมตีขึ้นนะครับ ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สี่สิบห้า วินาที ถ้าเป็นขั้นที่สอง เพิ่ม crit damage นะครับ ยี่สิบสองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สี่สิบห้า วินาที แล้วก็ถ้าเป็นครั้งที่สาม เพิ่มโอกาสติด crit นะครับ สิบห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาก็ สี่สิบห้า วินาทีอีกเช่นกันนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆ buff ลิเตอร์นะ แล้วมันจะเป็นวนต้องวน burst หลายรอบถึงจะได้ buff ครบนะครับ ต่อมา burst skill นะครับ เป็น burst ลำดับสาม cooldown อยู่ที่ สี่สิบ วินาที มีทั้งหมด สาม เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์แรกนะครับ ส่งผลกับตนเองจะเป็นการเรียก เอ่อ ผมขอเรียกว่าบ้องข้าวหลามแล้วกัน เหมือนเป็นบ้องตะลุยอวกาศ ออกไปสองบ้องนะครับ ซึ่งบ้องเนี้ยมันเป็น มันจะเก็บจรวดอีกทีหนึ่งมันจะยิงออกมาเป็นหลายๆลูกเลยนะครับ โดยที่กระสุนที่ยิงออกมาจากสองบ้องเนี้ยแต่ละลูกเนี่ยจะทำ damage นะครับ สิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดจาก final damage นะ จะส่งผล โจมตีใส่ศัตรูที่มี เอช พี ต่ำที่สุดเท่านั้นนะครับ ทุกๆหนึ่งวินาที โดยที่ระยะเวลาที่ไอ้สองบ้องนี้มันอยู่บนสนาม ทั้งหมดคือ สิบแปด วินาที เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวผมไปทำไอ้ shooting range ให้ดูอีกทีว่าหน้าตามันเป็นยังไง เอฟเฟกต์ที่สองนะครับ ส่งผลกับศัตรูทั้งหมด โดยที่ อันนี้เนี่ยความแรงจะขึ้นอยู่กับ ตัวระดับ buff ของ skill สองและที่บอกไว้ว่าขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามเนี่ย โดยที่ขั้นที่หนึ่งนะครับ สร้าง damage สองร้อยสิบจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น Final Damage ขั้นที่สอง สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขั้นที่สาม สามร้อยสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ถ้าเกิดอยู่ที่ ถ้าใช้ burst ครั้งที่สี่ มันจะมีครบสาม สาม buff นี้เนี่ย ก็จะทำ damage สามครั้งนะครับ หนึ่งครั้งก็ damage ตามที่ผมพูดไปนะ ครั้งที่สองก็จะทำ damage หนึ่งกับสอง แล้วพอครั้งที่สามก็ทำ damage หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ย คือมันมันจะทำหลายๆ damage ตามจำนวน buff ที่เรา กดเอาไว้นะครับ พูดง่ายๆ แปลเป็นไทยง่ายๆ คือยิ่งกด burst หลายรอบนะครับ ก็ damage ก็จะสูงขึ้นตามโดยที่สูงสุดจะอยู่ที่สามครั้งนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดทำให้ระยะเวลา full burst นะครับ ลดลง ห้า วินาที อันนี้ก็ มันจะเป็น เอ่อผลมันจะ คู่คี่นิดนึง คือ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามีตัวละครไหนที่ระยะเวลา ระยะเวลา skill ขึ้นอยู่กับระยะเวลา full burst ไหมนะ อันนี้ผมผมยังนึกไม่ค่อยออกนะ แต่ก็มันทำให้ระยะเวลา full burst ลดลง ห้า วินาทีครับ แล้วก็จะทำให้อาจจะทำให้ burst ไม่ต่อเนื่อง นะ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ ต่อมา ก็ โดยสรุปโดยรวมนะครับ ตัวละครนี้ผมแนะนำว่าสำหรับใคร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดไปที่ไอ้นี่ก่อน คือไปว่าเดี๋ยวตัดไปที่ shooting range ก่อนนะครับ จะเห็น เอ่อ เดี๋ยวนะ เห็นจะเห็นสองอันเนี้ยสองอันนะครับ มันจะยิงเห็นเห็นเป็นลูกเล็กๆวะยิงออกมาจากสองสองบ้องเนี่ยนะครับ นั่นคือ burst skill ของเวสตี้นะ ก็ โดยที่ตอนหนึ่งวินาทีจะยิงออกมา ทำ damage หนึ่งครั้งใช่ไหม แล้วก็อยู่ในสนาม สิบแปด วิ ซึ่งค่อนข้างจะนาน แล้วถ้าในระยะเวลานั้นน่ะ ไม่มีศัตรูให้ยิงนะครับ เท่าที่ผมสังเกตเหมือนกับว่ามันเก็บกระสุนไว้ด้วยนะ แล้วพอพอศัตรูเกิดขึ้นมาปุ๊บอะมันก็ยิงออกมา ไอ้ที่มันเก็บไว้มันยิงพรวดออกมาแบบ เป็น กระจุยกระจายอะเยอะมากนะครับ ก็ แนะนำว่าใครที่มีเวสตี้แล้วก็ ไม่ได้มีตัวละครอื่นต้องปั้นอ่ะที่ไม่ใช่ตัว meta นะครับ ที่ไม่ต้องไม่ต้องปั้นเพิ่มแล้วเนี่ยก็แนะนำว่ามาปั้นเวสตี้ก็ดีนะครับในช่วยในการไต่หอช่วยในการลงบอส raid boss ได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่เวสตี้ไม่ใช่ตัว meta หลัก ไม่ใช่ ดี พี เอส ระดับ meta เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องลงทุนกับนางเยอะนะครับ อาจจะปั้นทำแค่ overload ให้ครบแล้วก็ไม่ต้องไปตีบวกด้วยซ้ำนะครับหรือแล้วก็ไม่ต้องรีหา orb ด้วย ก็ใช้งานได้แล้วนะ อ่ะ skill ที่แนะนำให้อัพก่อนเลยคือ skill first skill นะครับรองลงมาผมว่าเอ่อแล้วก็ skill สอง skill หนึ่งเนี่ยทิ้งไว้ที่เลเวลสี่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปอัพมันเลยก็ได้นะเพราะ skill สี่นี่คือ กระจอกมาก ไม่ได้มีผลทำช่วยให้ damage แรงขึ้นเลยนะครับ อ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ